สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ เอฟ ซี เช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับ ทางช่องดูดีๆมีเฮ Channel ก็ขอฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมีเลขดับแต้มรวมสองตัวบนสองตัวล่างแล้วก็ สามตัวบนมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผม จะดับผ่าน ได้ดี จะเดินต่อได้อีกหรือไม่อันนี้ก็ สุดแท้แต่เพื่อนๆจะหยิบไปใช้กันนะครับผม ผมคิดคำนวณได้แบบไหนคิดว่าเด่นคิดว่าดับผ่านเอาอยู่จริงผมถึงจะเอามาลงให้นะครับ จะผ่านไม่ผ่าน ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับทำตามสูตรนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลต่างๆเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อน คลิปวิดีโอนี้ข้อสื่อข้อเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูตรก็คือสูตรเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง เป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่หนึ่ง ศูนย์ แปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกๆข้อมูลทุกๆสูตรที่ผมนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ ผมเองก็ไม่ทราบได้ว่าสูตรไหนจะเดินต่อสูตรไหนจะหลุด หวยจะออกอะไรอันนี้ไม่มีใครทราบได้จริงๆเตือนกันทุกคลิปนะครับสูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันให้เข้าใจตามนี้นะครับ ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือเลขดับแต้มรวม สามตัวบนนะครับ ให้ดับแต้มเก้านะครับผมแต้มเก้า ถ้าชนเด่นของใครก็ให้เลือกเด่นไว้นะครับผมสำหรับส่วนตัวผมแล้ว แต้มเก้าผมตัดทิ้งนะครับผมผมตัดทิ้ง อย่าเชื่อเลขดังอย่าฟังเลขดับนะครับผมให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็มีคำเตือนนะครับธรรมชาติของสายตา คือมองไม่เห็นถึงใจดังนั้นธรรมชาติของใจ ก็ไม่ควรเชื่อใครด้วยสายตานะครับผม ก็ พิจารณญาณ กันให้เยอะๆนะครับก่อนที่จะนำข้อมูลไปใช้นะครับผม อันนี้เป็นเลขดับแต้มรวมสามตัวบนนะครับประจำงวดวันที่หนึ่ง ศูนย์ แปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้าให้ดับไว้อยู่ที่แต้มศูนย์นะครับแต้มศูนย์ ใครไม่รู้จักแต้มศูนย์ก็ให้ดูตามนี้เลยนะครับ หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์นะครับ สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ก็คือแต้มศูนย์นะครับผมแต้มศูนย์ เลขดับแต้มรวมสามตัวบนประจำงวดวันที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนแปดนะครับ ให้ดับแต้มสองนะครับผมดับแต้มสอง หนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สองนะครับผมอันนี้คือแต้มสองนะครับ ถ้าใครไม่รู้จักแต้มก็ให้แคปเอาตามนี้เลยนะครับผมบวกรวมกันแล้วตก เลขสองก็คือแต้มสองนะครับแต้มดับรวมสามตัวบนประจำงวดวันที่ หนึ่งเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้ สำหรับแต้มนี้ยังไม่เคยหลุดนะครับผมยังไม่เคยหลุดแปดปีกว่านะครับ สูตรนี้นะครับยังไม่เคยหลุดนะครับผม สำหรับสูตรที่ยังไม่เคยหลุดยิ่งเฝ้าระวังนะครับไม่รู้ว่ามันจะกลับมาหลอกหลอนเราวันไหนนะครับผม ตามที่ผมทำสูตรมานะครับ ยังไม่หลุดนะครับแปดปีกว่านะครับผมสูตรนี้นะครับผม ก็เดินยาวกว่าทุกสูตรที่มีอยู่ในมือนะครับก็คือแต้มสองนะครับ แต่ งวดนี้ให้ดับไว้อยู่แค่ แค่สองสูตรนะครับแค่สองสูตร ยังไม่เคยหลุดเลยแค่สูตรเดียวนะครับอีกสูตรหนึ่งเคยหลุดนะครับแต่ให้ดับแต้มสองเหมือนกันนะครับผม ให้ดับแต้มสองเหมือนกัน ก็ควรระวังนะครับเพราะว่า จากสามสิบสูตรให้ดับแต้มสองแค่สองสูตรเท่านั้นเองนะครับ มีสูตรเดียวแปดปียังไม่เคยหลุดนะครับมีแค่สูตรเดียวอีกสูตรหนึ่งเคยหลุดนะครับผม ดับแต้มรวมสามตัวบนงวดวันที่หนึ่ง ศูนย์ แปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็คือแต้มเก้า ที่ให้ดูก่อนหน้านะครับให้ที่ให้ดูก่อนหน้าก็คือแต้มเดียวกันนะครับบวกลบคูณหารแล้วตกเลขเก้านะครับผม สามบวกเจ็ดได้ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้าอันนี้คือแต้มเก้านะครับผม อันนี้เป็นเลขชุดดับรับกินนะครับชุดดับรับกินนะครับผมโอ้ สีไม่ค่อยแจ่มนะครับผม เพื่อนๆต้องหยุดภาพดูกันเอาเองนะครับผม ถ้าดูไม่แจ่มไม่ชัดยังไงก็ตามไปดูที่ห้องหวยสูตรห้องหวยต่างๆนะครับภาพมันจะแจ่มกว่านี้นะครับผม อันนี้เป็นภาพถ่ายออกมาอีกทีหนึ่งมันก็เลยเบลอๆหน่อยนะครับผม ชุดดับรับกินนะครับผม ดับไปกลับหกประตูนะครับผมอันนี้จะแจ่มอยู่นะครับผมอันนี้จะแจ่มอยู่ คงไม่ต้องทวนให้ฟังนะครับผม อันนี้เป็นเลขดับสามตัวบนไปกลับนะครับ สถิติสี่สิบหกงวดติดๆนะครับผมสี่สิบหกงวดติดๆยังไม่หลุดนะครับผม ประจำงวดวันที่หนึ่ง ศูนย์ แปด สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า ก็คือดับคู่โต๊ดห้าหกนะครับผมห้าหก ศูนย์ห้าหก หนึ่งห้าหก สามห้าหก สองห้าหกอะไรประมาณนี้นะครับผม คิดว่าห้ากับหกไม่มาด้วยกันที่สิบหน่วยบนแน่นอนนะครับผม อันนี้เป็นดับคู่โต๊ดนะครับ ก็ทำเป็นดับไปกลับได้เลยนะครับคิดว่าห้ากับหกไม่มาคู่กันแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นเลขดับสามตัวบนไปกลับนะครับสถิติหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้างวดดับผ่านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดงวดหลุดหนึ่งงวดนะครับผม อันนี้แม่สูตรก็เคยลงให้นะครับแม่แม่สูตรผมเคยลงให้นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับผม สูตรนี้งวดที่หลุดนะครับจำได้สามศูนย์เจ็ดหรือเจ็ดศูนย์สามนี่แหละครับผม จำได้ดีนะครับสำหรับสูตรนี้เคยหลุดมาหนึ่งงวดนะครับผม จากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้างวดดับผ่านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดงวดนะครับผม ดับยาวเดินดีนะครับผม อันนี้เป็นเลขดับแต้มรวมสองตัวล่างนะครับให้ดับแต้มสี่นะครับผมแต้มสี่ประจำงวดวันที่หนึ่ง ศูนย์ แปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ดับแต้มรวมสองตัวบนนะครับก็ให้ดับแต้มสี่เหมือนกันนะครับประจำงวดวันที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้สำหรับเลขเด่น สองตัวบนสองตัวล่างหรือสามตัวบนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอามาลงให้นะครับผมใครมีเลขสามตัวบนอยู่ในมืออยู่แล้วคิดว่ามันเยอะไปหลายหางนะครับผมก่อนที่จะนำไปซื้อหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ถ้าติดเลขพวกนี้นะครับ ก็เบาได้ให้เบานะครับไม่ใช่ว่าให้ทิ้งไปเลยนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นการเสียโอกาสของเพื่อนๆนะครับ ก็วางไว้เพื่อเป็นแนวทางในการลดต้นทุนนะนะครับผมลดต้นทุนเท่านั้นไม่ใช่ว่า ทิ้งไปเลยนะครับ เคยซื้อหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสมมติว่าท่านมีหนึ่งสองเก้าอยู่ในใจนะครับ ไปเจอยี่สิบใบอย่างนี้นะครับผม ก็ให้ลดหลั่นลงมานะครับเหลือห้าใบสามใบนะครับผม เผื่อดับของผมเอาอยู่จะได้ไม่เสียตังค์เยอะนะครับผมถ้าดับผมหลุดนะครับอย่างน้อยๆก็มีเงินติดมืออยู่นะครับไม่เสียโอกาสเสียทีเดียวนะครับผม ทีนี้เรามาดู ข้อมูลเลขดับแต้มรวมสามตัวบนทั้งสิบแต้มนะครับทั้งสิบแต้ม ทำไมผมถึงให้ดับแต้มศูนย์นะครับ เห็นไหมครับดับเยอะนะครับเคยหลุดทุกสูตรนะครับเคยหลุดทุกสูตร แต่ละสูตรการคิดคำนวณไม่เหมือนกันนะครับ ก็เลยมั่นใจว่าศูนย์น่าจะดับเอาอยู่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก การคิดคำนวณไม่เหมือนกันให้ดับแต้มศูนย์เหมือนกัน ผมจึงมั่นใจศูนย์ไม่มานะครับสำหรับแต้มเก้าก็เหมือนกันนะครับทุกสูตรเคยหลุดนะครับเคยมีแผล แต่หลักการวิธีคิดคำนวณไม่เหมือนกันนะครับ ให้ดับ แต้มเก้าตรงกันเจ็ดสูตรนะครับผมจึงมั่นใจนะครับ ว่า แต้มเก้าไม่น่าจะมาแต้มศูนย์ไม่น่าจะมานะครับ สำหรับ แต้มแปดนะครับให้ดับไว้อยู่สี่แต้มล้วนแต่เป็นสูตรที่เคยหลุดทั้งนั้นนะครับผม สำหรับแต้มเจ็ดนะครับให้ดับอยู่สี่แต้ม มีหนึ่งแต้มนะครับยังไม่เคยหลุดที่ผมวงกลมไว้นี้ ยังไม่เคยหลุดหนึ่งสูตรนะครับ หลักการวิธีคิดคำนวณก็เหมือนกันนะครับจากสามสิบสูตรให้ดับแต้มเจ็ดไว้อยู่ที่สี่สูตรนะครับผม งวดนี้ส่วนตัวแล้วผมให้ดับแต้มเจ็ดนะครับ แต้มห้า ยังไม่เคยหลุดนะครับหนึ่งสูตรอีกสองสูตรเคยหลุดนะครับหลักการวิธีคิดคำนวณก็เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันนะครับผม หลักการวิธีคิดคำนวณไม่เหมือนกันแต่ให้ดับแต้มห้าเหมือนกันนะครับมีหนึ่งสูตรเท่านั้นนะครับที่ยังไม่เคยหลุดอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับจะ วินิจพิจารณากันเอาเองนะครับผม สำหรับแต้มสี่ยังไม่เคยหลุดหนึ่งสูตรนะครับให้ดับไว้อยู่ที่สามสูตรนะครับจากสามสิบสูตรให้ดับแต้มสี่ สามสูตรนะครับผม สำหรับแต้มสาม จากสามสิบสูตรไม่มีสูตรไหนให้ดับแต้มสามนะครับผม สำหรับแต้มสอง จากสามสิบสูตรให้ดับแต้มสองแค่สองสูตรนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนจะ พิจารณาญาณกันพิจารณากันเอาเองนะครับสำหรับผมแล้วแต้มสองผมให้ดับนะครับสำหรับส่วนตัวนะครับผม ไม่ต้องดับตามผมก็ได้นะครับเพราะว่า ให้ดับแค่สองสูตรนะครับนี้สูตรนี้แปดปียังไม่เคยหลุดนะครับหลักการวิธีคิดคำนวณ คิดไม่เหมือนกันแต่ให้ดับแต้มสองเหมือนกันนะครับสำหรับตัวผมแล้ว ผมตัดทิ้งนะครับแปดปียังไม่เคยหลุดนะครับ แต้มหนึ่งให้ดับหนึ่งสูตรแล้วก็เป็นสูตรที่เคยหลุดแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นผมจะให้เด่นอยู่ที่แต้มหนึ่งนะครับ แต้มสาม แต้มหกนะครับผมแต้มหก ผมให้เด่นอยู่สามแต้มนะครับผม อันนี้ก็ สี่ห้า แปด สี่ห้าแปดเป็นแต้มกันนะครับสี่ห้าแปดเป็นแต้มรองนะครับ สี่ ห้า แปดนะครับผมเป็นแต้มรองผมให้เด่นอยู่ที่ หนึ่ง สาม หกเด่นสุดก็คือสามกับหกนะครับสามกับหก แต้มหนึ่งให้ดับอยู่หนึ่งสูตรนะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว จนจบคลิปนะครับผม ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม มั่นใจครับแต้มเก้า ไม่มาแน่นอนนะครับผม แต้มสองผมก็มั่นใจนะครับผม แต้มศูนย์นะครับผมมั่นใจอยู่สามแต้มนี้นะครับคิดว่าไม่ทำให้ผิดหวังนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม